คือผมพยายามจะบอกคุณว่าอย่ามองอะไรด้านเดียวสิครับ บางทีไอ้การเป็นดาราของคุณเนี่ย มันไม่ได้ให้แค่ชื่อเสียงหรือเงินทองกับคุณนะครับ ผมว่ามันยังให้ความภูมิใจกับคุณด้วยนะ คุณลองคิดดูดิครับ คุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กขี้อายอย่างส้มจี๊ดเนี่ยกล้าที่จะลุกขึ้นมาเล่นละคร กล้าลุกขึ้นจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะทำตามความฝันของเขา แล้วผมว่ามีใครอีกหลายๆคนน่ะที่นั่งเฝ้าคุณอยู่หน้าทีวีแล้วเขารู้สึกว่า เขาอยากจะทำตามความฝันของเขาบ้างเหมือนที่คุณทำ ผมว่ามันน่าภูมิใจออกแทนที่คุณจะมาร้องนั่งร้องไห้อยู่แบบเนี้ย คิดได้แล้วใช่ไหมครับ คิดได้แล้วหยุดร้องไห้นะครับเพราะว่าคุณยิ่งร้องไห้หน้าตาคุณยิ่งน่าเกลียดขึ้นไปทุกทีนะครับ ว่า ดีเลย
เออ ที่คุณเคยบอกเราเคยเจอกันใช่ไหมเคยเจอกันที่ไหนอะ
คือ ตอนสมัยเรียนมัธยมอะครับคุณเรียนโรงเรียนเดียวกับผมอะชั้นเดียวกันด้วย
หรอ แล้วทำไมเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยอะ
โอ้โหคุณคือโรงเรียนเนี่ยมันมีนักเรียนเป็นพันเลยไงแล้วชั้นหนึ่งมันก็ประมาณ700กว่าคนมั้ง แล้วดาราอย่างคุณไม่มีทางมาเห็นไอ้เด็กตัวดำๆเตะบอลหลังโรงเรียนอย่างผมหรอก
แต่อยู่ชั้นเดียวกันมันน่าจะมาเฉียดเฉียดเจอกันบ้างนะ
ก็มันมีค้างคาวอยู่3ตัวมีตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกใช่ไหมฮะตัว
นี่แน่ใจนะว่าจะไม่ฝืดอีกเนี่ย
ผมเคยเล่ามุกฝืดที่ไหน
ไม่เคยเลยนะ
อ้าวเอาใหม่มันมี3ตัวมีตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกใช่ไหมครับคือไอ้ตัวพ่อ3ตัวนี้เป็นค้างคาวแม่ไก่ค้างคาวแม่ไก่ตัวผู้ได้กับค้างคาวแม่ไก่ตัวเมีย ก็เลยเกิดเป็น
มืดมนและเงียบงัน เพื่อเจอกับวัน
สมจิต สมจิต นี่ครูวินัยเองนะ มีคนเขาอยากมาบอกลา
ครูขาครูขอบคุณพี่ขิมให้ส้มหรือยังอะคะ ขอบคุณแล้วค่ะ พี่ขิม ดีใจด้วยนะคะนางเอกคนใหม่เล่นให้เต็มที่เลยนะ
ค่ะ แต่ พี่ขิมคะ คือมันเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวเองอะค่ะ ส้มไม่รู้ว่าส้มจะซ้อมทันไหมอะ แล้วส้มจะเล่นได้จริงๆเหรอคะ
พี่บอกแล้วไงเล่นละครครั้งแรกก็จะตื่นเต้นแบบนี้แหละ แต่พี่มั่นใจนะถ้าถึงเวลานั้นจริงๆส้มจี๊ดต้องทำได้อย่างแน่นอน อย่าลืมที่บอกสูดลมหายใจเข้าลึกๆ
เออ คือพี่ขิมคะ คือจะเป็นไปได้ไหมอะคะถ้าเกิดว่าส้ม คือถ้าส้มอะค่ะอยากให้พี่ขิมมาดูส้มแสดงวันที่20เดือนหน้านี้ค่ะ ถ้าพี่ขิมมานะคะส้มอาจจะต้องไม่ตื่นเต้นแน่ๆเลยค่ะแล้วส้มก็คงต้องเล่นได้ดีแน่ๆด้วยค่ะ
ได้สิจ๊ะ พี่รับรองว่าจะมาอวยพร
จริงๆนะคะ
ไปนะ อย่าลืมเขียนจดหมายตามที่อยู่ที่เราให้ไปล่ะ เขียนมาทุกอาทิตย์เลยนะ
คงไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ผมจะเขียนหาคุณทุกวันเลย
นอกจากมุกฝืดแล้วยังน้ำเน่าอีกเนาะ มีจดหมายถึงขิมหรือเปล่าคะ
ไม่มีเลยค่ะ พี่บอกแล้วไงว่าเกดอย่ามาที่นี่ พี่ต้องขอโทษเกด ด้วยที่พี่ไม่ได้ พูดความจริงกับเกดอ่ะ คือพี่ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของเกดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ไม่ผิดหรอก เกดผิดเอง
ผ่าน ดีครับคุณกิมครับดีมากเลยแต่ว่าผมขออีกเทปแล้วกันนะฮะผมอยากเห็นน้ำตาออกมาด้วยสองข้างมันออกข้างเดียวสองข้างเลยเยอะๆเยอะๆโอเคนะพร้อมไฟพร้อมพร้อมครับเทค5มา
โอ้
พี่ตวงสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีแอร์เดี๋ยวช่วยต่อโทรศัพท์ถึงพี่ไก่ให้พี่ด่วนเลยนะ นะจ๊ะ
พี่ตวงคะมีจดหมายถึงพี่ขิมค่ะ
นี่ บอกกี่ทีแล้วไม่รู้จักจำเวลาเอาจดหมายให้ขีมาแอบแอบให้หน่อยเดี๋ยวเขาเห็นหมดรู้ไหม
ขอโทษค่ะ
จดหมายอะไรเหรอคะพี่ตวง
อ๋อ จดหมายจากกระทรวงอ่ะพวกขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจหรอก ขิม
นี่ใช่ไหมคือคำตอบที่ขิมพยายามถามพี่ตวงมาตลอดว่าทำไมถึงไม่มีจดหมายเขียนถึงขิมเลย นี่พี่ตวงไม่อยากให้ขิมไปดูละครนั่นจริงๆใช่ไหม
และขิมจะไปดูไอ้ละครบ้านนอกนั่นได้ยังไงเนี่ยเมื่อมีคิวต้องถ่ายหนัง
แต่ขิมบอกพี่ตวงแล้วไงว่าขิมอยากไปดูจริงๆ
นี่พี่นึกว่าเราพูดกันเข้าใจแล้วซะอีกนะ แล้วพี่ไม่เข้าใจเลยว่าขิมจะไปติดใจอะไรนักหนากับไอ้เด็กส้มจี๊ดนั่นน่ะ
พี่ตวงไม่เข้าใจขิมหรอก
ใช่พี่ไม่เข้าใจ แล้วพี่ผิดตรงไหนไอ้ขิม ที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อชื่อเสียงของขิมเพื่อความเจริญก้าวหน้าของขิมเพื่ออนาคตของขิม และขิมจะมาทำลายมันด้วยเรื่องแค่นี้เหรอ
มันไม่ใช่แค่เรื่องแค่นี้ไงพี่ตวงมันไม่ใช่แค่เรื่องชื่อเสียงเงินทอง แต่ขิมคิดว่าการเป็นดาราของขิมมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครได้ มันอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมให้มันดีขึ้นได้บ้าง ขิมสามารถทำให้คนอย่างส้มจี๊ดลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ นี่ไงพี่ตวง มันทำให้ขิมรู้ว่าการเป็นดาราของขิมมันมีคุณค่าและมีความสุขมากแค่ไหน
ได้ งั้นก็เอาความสุขของเธอไป